ครับ เอาละครับ ภารกิจต่อไปครับ ก็คือเป็นการตีบวกนะครับ วีดิชนะครับ เนเวียวีดิชนะครับ ขึ้นบวกห้านะครับ นี่ก็เป็นรอบที่สี่แล้วนะครับ โอ้โห ไม่ติดสักทีครับ ทุกครั้งก็คือเอาเต็มหลอดหมด แต่ว่าครั้งนี้กะว่าจะเอาสี่หลอดครึ่งครับ อ่า ประมาณนี้ ลองดูว่าจะติดไหมนะครับ หลังจากที่เฟลไปกับกิจกรรมแล้วก็จะมาตีบวกกันนะครับ ก็ไปครับ ขอชนสักสามทีนะ รอบที่สี่อีกครั้งเดียว กดไปแล้วครับ ติดเถอะ เอ้ย รอบที่สี่ติดครับ โอ้โห กว่าจะติด กว่าจะได้ใช้ โอ้โห อ่ะ โอเคครับ ดีใจ อืม ไหนเราไปเล่นดิครับ อืม ผ่องใส ตัวต่อไปที่จะตีบวกนะครับ ก็จะเป็นมาคัต Rashford โอ้โห อืม อืม ต้องใช้งบเยอะอยู่พอสมควรครับ เดี๋ยว อาจจะขอราหาวัตถุดิบแป๊บหนึ่งนะครับ ครับ เอาละครับ ก็ตอนนี้ก็หาวัตถุดิบมาแล้วนะครับ ก็เอาประมาณ สี่ขีดนิดๆเนี่ยครับ อืม ก็เป็นมาคัต Rashford ขึ้นบวกห้านะครับ ตัวนี้เป็นการขึ้นครั้งแรกครับ ถ้าแตกก็อาจจะมีขึ้นอีกหนึ่งรอบน่าจะไหวอยู่ครับ งบ สองหมื่น สองหมื่น เอ็ม แต่ก็ยังให้ติดนะ ครั้งเดียวไปเลย โอ้ สี่ ขึ้นห้า แตกแน่ๆเลยวะ มา ขอชนสามครั้งเหมือนเดิม หนึ่ง สอง ชนขวานะครับ ครั้งสุดท้าย แปดหมื่นเอ็ม สาม ติดเถอะไอ้ติดเย้โอ้ ยอด มาครัดฟอร์ดครับ ตัวหลักเลยครับตัวนี้ อืม ฟูลทีมแมนยูนะครับ อืมไปดูค่าพลังกันนะครับ นี่ติดแล้วครับ ขึ้นครั้งแรก ร้อยสิบเจ็ด นี่ได้ ฟูลทีมแมนยูมาอีก สปีดต้นเพิ่มมาอีกครับ ร้อยยี่สิบห้า โอ้โห สุดยอด โอเคนะครับ วันนี้ก็จบไปสวยๆนะครับสำหรับการตีบวกนะครับ ก็ได้มาสองตัววันนี้ก็จะเป็น เนมันยาวิดิตนะครับ เอ็น ที จี นะครับ ตัวนี้ก็ตีหลายรอบมาก ก็นี่ก็เป็นรอบที่สี่นะครับ ก็ติดจนได้นะครับ โอ้ดีใจมาก หมดไปประมาณเกือบ สี่หมื่น เอ็ม นะครับ ตัวนี้สำหรับเนมันยาวิดิต แต่ว่ามาคัสนะครับ ขึ้นครั้งแรกครั้งเดียวนะครับ โอ้โห ติดเลยนะครับ ดีแล้วครับ จะได้ไม่เปลืองหลายรอบนะครับ <laughs> ตัวต่อไปนะครับ ที่จะตีบวกก็อาจจะเป็นเนวิดแบ็คแฮมนะครับ ตัวนี้แต่ว่าบูโน่นี้อาจจะตีไม่ไหว อาจจะต้องเก็บเงินซื้อเอานะครับ บวกห้าก็ประมาณ เจ็ดหมื่น เอ็ม นะครับ ก็ค่อยๆทำกันไปนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม